หนึ่งในร้อย ของดอกไม้สด ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี ตอนที่สาม เวลาเช้าตรู่วิชัยยังหลับ เกิดนิมิตว่าจีนในสยามก่อการกำเริบ ตัวเขาเองจะเป็นโดยสถานใดก็ตาม ได้ถูกเกณฑ์ไปปราบพวกเหล่านี้ ด้วยกำลังปลุกปล้ำต่อสู้กับจีนคนหนึ่งท่ามกลางเสียงม้าฬ่อ และเสียงประทัด วิชัยลืมตาขึ้นพบตัวเองอยู่ในมุ้ง กำลังปล้ำหมอนข้างอย่างขนานใหญ่ เขาเริ่มรู้สึกตัวว่าฝัน แต่เสียงดังโครมครามยังดังอยู่ใกล้หู ทำเขางงไป แล้วก็ตกใจถึงกับลุกนั่งขึ้นโดยเร็ว มองทะลุผ้าโปร่งไปตรงหน้า พบฝาเรือนและประตู เกิดความแก่ใจว่าตนกำลังอยู่ในห้องนอน ซึ่งหมายความว่าไกลจากเสียงอึกทึกจะพึงกล้ำกราย เพราะบ้านผู้พิพากษาจังหวัดสงขลา ไม่เคยมีคนพาลสันดานหยาบมาเกะกะ เหตุไฉนวันนี้จึงมีเสียงอันไม่ไพเราะเสนาะหูมารบกวนแต่รุ่งสาง ออกนึกโกรธเท่าที่ใจเย็นเช่นเขาพึงโกรธเป็น จึงเปิดประตูมุ้งออกโดยแรง เห็นตู้เสื้อผ้าของตนตั้งตระหง่านอยู่ข้างเตียง แสงทองส่องลอดช่องหน้าต่างอันปราศจากม่าน วิชัยยกมือขึ้นเกาศีรษะ เขาเพิ่งนึกได้เดี๋ยวนี้เองว่า ในบ้านที่เขาอยู่นี้ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของโดยตรง มิได้มีเฉพาะตัวเขาเป็นประมุขสิทธิ์ขาดแต่ผู้เดียว การนอนของเขาจึงไม่ปลอดโปร่งดังที่เคย คิดได้ดังนี้แล้ววิชัยก็หันกลับขึ้นเตียงทิ้งตัวลงบนที่นอนดังเก่า เสียงอึกทึกนั้นปรากฏว่าเป็นเสียงประตูและเสียงฝีเท้า ครั้นแล้วก็มีเสียงพูดเสียงบ่นเสียงด่า บัดนี้วิชัยยังนึกได้ต่อไปอีกว่า ห้องนอนของเขา อยู่ติดกับห้องนายร้อยตรีชัด และจำได้ว่านายทหารหนุ่มน้องเขานั้น จะต้องไปฝึกหัดทหารก่อนหกนาฬิกา แทนความฉงนสนเท่และความฉุน วิชัยนอนฟังเสียงต่างๆที่ดังมาจากห้องด้วยอารมณ์ดี ประมาณสิบห้านาที จึงได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้นกระดานโดยแรงและเร็ว และไปสุดเสียงลงเมื่อชัดลงบันไดเรือนไปแล้ว บัดนั้นดวงจิตวิชัยก็ประวัติถึงความหลัง เมื่อครั้งตนยังศึกษาอยู่ในโรงเรียนนายร้อย และภูมิใจยิ่งนักในเครื่องแบบแห่งโรงเรียน ซึ่งตนมีความชอบธรรมที่จะสวมได้ ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มนุษย์เห็นได้ด้วยตา ดังนั้นจะกล่าวยืนยันให้จะแจ้งว่าคือสิ่งใด มีขึ้นอย่างไรก็ยากที่จะกล่าว แต่มนุษย์ได้บัญญัติศัพท์ไว้สำหรับเรียกธรรมชาตินี้ว่ากรรมพันธุ์ คือกรรมที่ติดต่อกันในวง มนุษย์คนหนึ่งเมื่อยังคงชีพ มีวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นของตน ครั้นชีวิตล่วงไปแล้ว ตามความนิยมของโลกย่อมให้วัตถุนั้นแก่บุตรเรียกว่ามรดก จะแยกมรดกเป็นสองชนิด ชนิดหนึ่งเป็นนามที่มีรูป ย่อมหยิบยื่นยกให้ปันกันได้ อีกชนิดหนึ่งเป็นนามไม่มีรูป ใครไม่มีอำนาจที่จะยกให้ใคร แต่จะหวงแหนมิให้ตกถึงใครได้ก็เป็นการเกินอำนาจอีก มรดกชนิดที่สองนี้ได้แก่กรรมพันธุ์ คนทั้งหลายมีความเชื่อว่าลูกย่อมเหมือนพ่อแม่โดยลักษณะและนิสัยนี่คือคนทั้งหลายเชื่อในกรรมพันธุ์แต่บางคราวปรากฏว่าพ่อกับลูกหรือแม่กับลูกผิดแผกกันมากทั้งกายและใจ ข้อนี้เป็นเพราะกรรมพันธุ์ไม่เป็นมรดกที่ตกทอดรับช่วงกันแต่เฉพาะจากพ่อแม่ถึงลูกโดยตรงหากจะข้ามชั้นหลานรับจากปู่หรือตาหรือเหลนรับจากทวดก็มีมากอยู่ ดังเช่นวิชัยทวดของเขาเป็นนักรบที่แกล้วกล้ากลางศึกปู่เป็นคหบดีมีนาให้เช่าและทำนาของตนเองบิดาเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองส่วนตัววิชัยรักทหารรักความเป็นทหารและรักการเป็นทหารตลอดจนเครื่องแบบทหารตั้งแต่แรกรู้ความ คุณพ่อครับใครเป็นนายใหญ่ของทหารวิชัยเคยถามบิดาดังนี้ด้วยท่าทางขึงขังและสีหน้าขรึมอย่างเอางานเอาการครั้นได้รับคำตอบว่า แม่ทัพสิลูกวิชัยก็ยืนตัวตรงแอนอกยกศีรษะและพูดอย่างเด็ดขาด หนูโตแล้วหนูจะเป็นแม่ทัพใหญ่ครั้นแล้วสัญชาตญาณแห่งเด็กที่จะโตขึ้นเป็นผู้มั่นในกตัญญูรู้เชิดชูผู้ให้กำเนิดไว้เหนือตนเขาหันมาถามบิดาว่าแล้วใครเป็นนายแม่ทัพใหญ่ครับ เวลาสงครามไม่มีใครเป็นนายทัพใหญ่หรอกลูก คราวนี้พ่อหนูน้อยก็นิ่งคิดแล้วจึงถามว่าผมเป็นแม่ทัพเล็กเท่านั้นแหละ คุณพ่อเป็นแม่ทัพใหญ่ดีกว่า ต่อมาอีกสามปีเมื่อพระราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์ได้ทรงจัดการให้โรงเรียนนายร้อยเติบใหญ่ และเจริญดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เด็กน้อยผู้มีความใฝ่ฝันล้วนแล้วไปด้วยเรื่องของนักรบก็ได้เข้าศึกษาวิชาในโรงเรียนนักรบสมประสงค์ แต่วิถีแห่งชีวิตมนุษย์หาได้อยู่ใต้ความเจตนาและความควบคุมของมนุษย์ไม่ แต่พอวิชัยสอบไล่ได้ขึ้นอยู่ในชั้นประถมสามก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่ครอบครัว ร้ายนักจนถึงกับวิชัยต้องหมดหวังในการที่จะดำเนินชีวิตตามรอยเท้าผู้เป็นทวดต่อไปทีเดียว บิดาของวิชัยมีบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีวิชัยบริรักษ์ มีตำแหน่งเป็นนายอำเภอจักรวรรดิ โดยตำแหน่งนี้คุณพระมีหน้าที่รับผิดชอบด้วยกับสมุบัญชี รักษาเงินราชการ เมื่อคืนวันเกิดเหตุมีผู้รู้เห็นว่านายอำเภอกับสมุบัญชีนั่งรถลากจากโรงหนังญี่ปุ่นด้วยกันครั้นรุ่งเช้าเมื่อสมุบัญชีกับนายอำเภอผู้ต่างฝ่ายต่างถือกุญแจตู้กำปั่นคนละดอก คือนายอำเภอถือกุญแจกำปั่นชั้นนอกสมุบัญชีถือกุญแจชั้นในพากันไปไขกำปั่นนั้นปรากฏว่าเงินที่มีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเมื่อวันก่อนนั้นหายไปจนหมดสิ้น ได้มีการไต่สวนอย่างละเอียดแต่ไร้ผล ไม่มีรอยชำรุดที่กำปั่นแม้แต่เล็กน้อย ตำรวจที่อยู่ยามรักษาการ ยืนยันว่าไม่ได้ยินหรือได้เห็นสิ่งใดผิดปกติ และเจ้าหน้าที่ค้นไม่พบของกลาง ใบหน้าผู้รักษาเงินทั้งสอง ไม่มีผู้ใดไขความลับให้กระจ่างได้ ทางราชการจึงบัญชาให้ขังตำรวจผู้รักษาหน้าที่เสียหนึ่งเดือน และปลดนายอำเภอและสมุบัญชีออกจากราชการ โดยไม่ได้รับพระราชทานเบี้ยบำนาญ มีคำกล่าวว่า ตัวเคราะห์เมื่อเข้าสู่ผู้ใด หาเข้าแต่ตัวเดียวไม่ หากย่อมเข้าหลายตัวในคราวหนึ่ง เช่นเดียวกับตัวเคราะห์ที่เข้าสู่พระศรีวิชัย แต่พอคุณพระต้องโทษมัวหมองได้สักหน่อย ห้องแถวสิบแปดห้องปลูกอยู่ริมถนนยี่สิบสองกรกฎาคม เป็นสมบัติที่พระศรีวิชัยได้รับจากบรรพบุรุษ ก็ถูกเพลิงเผาผลาญวินาศไปในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ต่อจากนั้นเจ้าทรัพย์ก็ล้มเจ็บเป็นโรคเส้นประสาทอย่างแรง ในระยะต้นนี้วิชัยยังคงศึกษาประจำอยู่โรงเรียนเดิม ทุกๆวันเสาร์เขากลับมานอนค้างที่บ้าน และถือโอกาสพยาบาลบิดาด้วยความเอาใจใส่ และช่วยมารดาทำงานเท่าที่ความสามารถของตนจะทำได้ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ดังปรารภในพุทธศาสนสุภาษิต โดยในนี้ ความมีโรคก็เป็นเครื่องล้างลาภอย่างร้ายกาจ เมื่อหมดเงินเดือนหมดรายได้จากห้องแถว ครอบครัวพระศรีวิชัยยังมีหวังแต่จะพึ่งค่าเช่านาและดอกเบี้ยจากตัวเงินสะสมไว้ได้บ้างเล็กน้อย ครั้นประมุขแห่งครอบครัวเจ็บหนัก ค่ารักษาที่ต้องเสียมิใช่เสียเป็นระยะเวลาเสมอกัน ดังเช่นรายรับที่ได้รับเป็นกำหนดรายปีหรือรายเดือน หากต้องเสียไม่จำกัดเวลาใด จึงเป็นธรรมดาที่ภายในเวลาอันสั้น เงินทุนที่มีอยู่ก็หมดไป รายจ่ายท่วมรายได้ ถึงกับต้องจำนำอสังหาริมทรัพย์ เพื่อหาเงินมาใช้ เมื่อหมดเกียรติหมดทรัพย์ก็หมดเพื่อน หมดตลอดทั้งข้าทาสหญิงชาย งานในบ้านทุกชนิดเว้นแต่งานทำครัว นางศรีวิชัยต้องประกอบเอง โดยมีลูกหญิงคนโตที่ควรจะช่วยได้มาก แต่ขาดความเคยและความอดทนเป็นผู้ช่วย กับมีลูกหญิงอีกสามคนพอวิ่งเต้นหยิบโน่นฉวยนี่ได้บ้าง ถ้าเจ้าหล่อนน้อยๆนั้นไม่มัวเป็นห่วงที่จะหนีไปวิ่งเล่น หรือหาเรื่องทะเลาะวิวาท ตลอดจนหยิกตีกันเอง นอกจากนั้นเจ้าหล่อนทั้งสี่คนนี้ ยังอยู่ในเขตแห่งการต้องไปโรงเรียน เพื่อการศึกษา ซึ่งหมายความว่าภายหลังที่ต้องทำตนอยู่ในระเบียบ และทำงานด้วยสมองมาหลายชั่วโมงแล้ว ก็เป็นธรรมดาของเด็กที่เกิดมาในความสุขสมบูรณ์ จะเบื่อหน่ายต่องานบ้านอย่างที่สุด ส่วนวิชัยผู้เป็นบุตรหัวปี มีวัยเป็นอาวุโส มีความคิดพอที่จะเข้าใจในความทุกข์และช่วยทุกข์หนักด้วยกับมารดาผู้ต้องแบกภาระอันใหญ่ยิ่งไว้ในอกแต่ผู้เดียว เขาจึงเพิ่มความอุตสาหะในการที่จะทำตัวเป็นประโยชน์แก่ครอบครัวยิ่งขึ้นเสมอ คิดดูก็เป็นข้อขำ ความดีของคนหนึ่งนั่นเองเป็นต้นเหตุแห่งความวิบากของตนเอง ลูกรักของแม่เจ้าคนเดียวเป็นคนช่วยทำให้แม่เบาอกได้ทุกระยะหนึ่งสัปดาห์ ทำไมเล่าเจ้าไม่มาช่วยแม่ให้ทุกวัน ในเดือนนั้นเองโดยคำวิงวอนแกมบังคับของมารดา วิชัยต้องลาจากโรงเรียนนายร้อย ลาจากทางแห่งอาชีพที่เขารัก และได้ใฝ่ฝันถึงความใฝ่สูงมาแต่น้อย วันแรกๆแห่งการต้องเสียสละนี้เป็นวันที่วิชัยจะลืมเสียไม่ได้โดยยาก และน้ำตาที่เขาได้เสียไปเพราะเหตุนี้ก็จวนจะเปรียบได้ว่าเป็นหยดโลหิตกระเด็นจากตา อย่างไรก็ตามประโยชน์ที่นางศรีวิชัยหวังได้จากลูกคนโตนั้น ก็ไม่ได้น้อยไปจากที่หวังไว้ ไม่มีงานสิ่งใดเลยที่วิชัยจะดูดายในเมื่อตนจะทำให้สำเร็จได้ การพยาบาลพ่อการทำความสะอาดการซักรีดการดูแลน้องทั้งสี่คน เฉพาะอย่างยิ่งน้องคนเล็กซึ่งมีอายุเพียงสี่ปี ไม่สมควรละเลยให้พ้นสายตาผู้ใหญ่ การทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้ย่อมสำเร็จได้ด้วยความตั้งใจจริงของวิชัยโดยสิ้นเชิง โรคร้ายของพระศรีวิชัยทำการล้างทรัพย์อยู่สองเดือนเศษแล้วก็ยุติภรรยาและบุตรค่อยหายใจสะดวกขึ้นต่างตั้งหน้าทำการงานอันเป็นกิจวัตร และหาความสุขอย่างเบียดอกเท่าที่ทุนทรัพย์จะหาให้ได้ การเป็นดังนี้อยู่สองปีเศษ ถึงคราวพระศรีวิชัยจะพ้นเคราะห์ วันหนึ่งหนังสือพิมพ์ลงข่าวเรื่องภรรยาพยายามจะประหารสามีด้วยมีดชายธง เพราะเหตุวิวาทเรื่องชายชู้ในเวลาที่เจ้าหน้าที่ไต่สวนปากคำทั้งสองฝ่ายบันดาลโทสะกล่าวผรุสวาทแก่กันไม่ลดละ และในที่สุดภรรยาได้แถลงต่อเจ้าหน้าที่ว่าสามีเป็นผู้เคยทำผิดกฎหมาย ตัวเป็นผู้ช่วยสมุบัญชีสมคบกันกับสมุบัญชีผู้เป็นนายทำกุญแจปลอมลักเงินราชการไปจากกำปั่นที่ตั้งอยู่บนที่ว่าการอำเภอจักรวรรดิ บุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รักพระศรีวิชัยไม่ได้กลับเข้ารับราชการตามเดิมเนื่องจากร่างกายทุพพลภาพแต่ได้รับเงินเดือนชดเชยเวลาสามปีที่ไม่ได้ทำงานจนครบถ้วน และได้รับพระราชทานเบี้ยบำนาญตามเวลาราชการ ความฟื้นตัวก็ค่อยมีขึ้นแก่ครอบครัวนี้พร้อมด้วยความนับหน้าถือตาจากญาติมิตรทั้งหลาย แต่ความใฝ่ฝันในวัยเด็กของวิชัยนั้น เป็นอันล้มเหลวเปล่าวิชัยหมดสิทธิ์ที่จะได้เข้าศึกษาวิชาพลรบเสียแล้วเพราะการลาของเขาซึ่งในตอนต้นอนุโลมเป็นการลาพักมีขีดจำกัดเวลาเพียงสามเดือนเท่านั้น ได้แปรรูปเป็นการลาออกตามข้อกำหนดเพราะเหตุที่วิชัยไม่ได้กลับเข้าในสถานศึกษาตามเวลากำหนดแต่ความรักทหารยังฝังอยู่ในใจ วิชัยจึงสนับสนุนให้น้องชายได้เป็นนักเรียนนายร้อยแทนตัว ส่วนเขาเองนั้นต่อมาได้เป็นเนติบัณฑิตสยาม ได้รับราชการในกระทรวงยุติธรรม และไปเป็นผู้พิพากษาอยู่ตามจังหวัดต่างๆหลายปี จนในที่สุดได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงอรรถคดีวิชัย แสงทองที่จับขอบฟ้าเปลี่ยนเป็นแสงแดดกล้า ชายหนุ่มผู้นอนลืมตาฝันอยู่จึงลุกขึ้น นำตัวออกจากมุ้ง มองไปรอบฝาผนังทั้งสี่ด้านแล้ว วิชัยขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ ในตอนกลางคืน วิชัยมีอารมณ์เบิกบานเยี่ยงคนที่ระเหระหนจากบ้านเกิดไปนับปี ครั้นแล้วได้กลับมายังที่พร้อมด้วยความหวัง ที่จะได้อยู่ยืดยาว ก็ย่อมจะปล่อยตัวปล่อยใจให้เบิกบานไปตามอารมณ์ ละเสียซึ่งความพิถีพิถัน และการคิดเล็กคิดน้อย เหตุฉะนั้น เขาจึงเข้านอนอย่างสุขสบาย โดยไม่ได้สังเกตเห็นว่าสภาพห้องนอนของตนนั้นเป็นอย่างไร ครั้นถึงเวลาเมื่อแสงแดดกระจายไปทั่วห้อง วิชัยให้นึกแปลกใจที่ห้องนี้ผิดแปลกไปจากสภาพที่เขาเคยเห็นอยู่เป็นอันมาก เลี้ยวหาเครื่องแต่งห้องที่เคยใช้ประจำในคราวที่ได้โอกาสมาเยี่ยมบ้าน พบแต่ตู้เสื้อผ้าแบบพ้นสมัยที่เป็นของบิดาท่านเคยใช้อยู่ตู้เดียว ส่วนที่เป็นของเขาเองทั้งโต๊ะเก้าอี้เตียงตลอดจนราวแขวนผ้าเช็ดตัว ไม่มีเหลืออยู่ หน้าต่างสองหน้าต่างที่ข้างเตียง มีเศษม่านห้อยร่องแร่งเป็นแผ่นใหญ่ แต่หน้าต่างหัวนอนนั้น แม้แต่ราวม่านก็ไม่เหลืออยู่ ทางปลายเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้งเก่าคร่ำคร่า เป็นร่องรอยแล้ว ลายสลักแบบพ้นสมัยเช่นเดียวกับตู้ กระจกเงาที่ในกรอบไม้อันติดอยู่บนโต๊ะมีทั้งรอยขีด รอยผ้าบนโต๊ะไม่มีผ้าปู แต่เครื่องตั้งประจำโต๊ะเครื่องแป้งนั้นครบชุด ตั้งแต่ขวดน้ำอบไทยตลอดจนขันน้ำพานรอง โดยไม่ใช้เวลาคิดอะไรให้มากไปกว่าสงสัยว่า เครื่องแต่งห้องของตนไปอยู่เสียที่ไหน วิชัยคุกเข่าลงบนพื้นห้อง จัดแจงเปิดกระเป๋าเดินทางหาของที่ต้องการ สิบห้านาทีต่อมาวิชัยก็ออกจากห้องชั้นบน ลงมาชั้นล่างเพื่อหามารดา อันบ้านที่อยู่ของวิชัยนี้เป็นเรือนไม้อย่างเก่า ชั้นบนแบ่งออกเป็นห้าห้องเล็กๆ ใช้เป็นห้องสำหรับอยู่สามห้อง นอกนั้นเป็นห้องรก คือเป็นที่สำหรับคนใช้อาศัยนอนปนกับของ ชั้นล่างและส่วนหน้าทำเป็นเฉลียงทั้งกว้างและยาว จึงมีห้องแต่เพียงสี่ห้อง ซึ่งคุณนายชื่นใช้เป็นห้องนอนเสียห้องหนึ่ง ส่วนอีกสองห้องเรียกว่าห้องรับแขกและห้องกินข้าว วิชัยพบมารดาอยู่ในห้องนอน กำลังทาแป้ง พอเห็นหน้าบุตรชายก็ทักว่า ตื่นแล้วหรือ เมื่อคืนร้อนไหม ไม่รู้สึกเลยครับ บุตรชายตอบเสียงแจ่มใส พอเข้ามุ้งก็หลับสนิทรวดเดียวจนสว่าง พ่อชัดเขาลุกโครมครามถึงได้ตื่น อ้อวันนี้พ่อชัดเข้าไปฝึกหัด พ่อใหญ่ล่ะ ต้องไปกระทรวงไหม ต้องไปครับ แต่ไปสายหน่อยได้ ขณะนั้นสาวใช้คนหนึ่งของคุณนายถือไม้กวาดเข้ามาในห้อง คุณนายกำลังจะรับประทานหมาก พอเห็นคนใช้ก็หยิบตลับขี้ผึ้งขึ้น ถือไว้ พลางลุกขึ้นยืนบอกลูกชายว่า ออกไปข้างนอกเถอะ เด็กมันจะกวาดเรือน วิชัยลุกขึ้นจากที่ หยิบเชี่ยนหมากกับกระโถนถือตามคุณนายออกมานั่งที่เฉลียงหน้าห้อง คุณแม่ครับ เขาพูดในครู่หนึ่งต่อมา เครื่องแต่งห้องของผมไปไหนเสียหมดครับ อะไร โต๊ะ เก้าอี้ และอะไรต่างๆที่ผมเคยใช้ อยู่ที่ห้องพ่อชัดแน่ นี่ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมห้องน้องดอกหรือ เข้าไปประเดี๋ยวหนึ่งเมื่อคืนนี้ ไม่ทันเห็นว่าของของผมอยู่ที่นั้น ผู้เป็นมารดาหัวเราะและพูดอย่างขัน จำไม่ได้นะไม่ว่า พ่อชัด เขาเอาไปพ่นสีเสียใหม่สวยเรี่ยมเทียว แล้วเขาให้ช่างต่อตู้มาเข้าชุดอีกใบหนึ่ง อ๋อ ดูเหมือนโต๊ะหัวนอนด้วยของพ่อใหญ่แต่เดิมไม่มีไม่ใช่หรือ ไม่มีครับ บุตรชายตอบเสียงต่ำ นิ่งอยู่อึดใจหนึ่งแล้วถามต่อไป ตู้หนังสือของผมอยู่ดีหรือครับ อยู่ดี เป็นคำตอบอย่างแน่นแฟ้น แม่คอยให้เขาเอายากันตัวสัตว์ใส่ไว้เสมอ เข้าไปดูสิ อยู่ในห้องนั้นทั้งสามใบ มองตามมือมารดาสีหน้าวิชัยเต็มไปด้วยความสนเท่ ห้องนั้นห้องที่คุณนายบอกว่าเก็บตู้หนังสือไว้ เขาจำได้ว่าเป็นห้องสัมภาระ เป็นที่เก็บหีบ กระบุงตะกร้า ถ้วยชามโอ่งไห ก็เหตุไฉนหนังสือของเขาจึงเข้าไปอยู่ในห้องนั้นด้วย พอจะเอ่ยปากถามคุณนายก็อธิบายขึ้นเสียก่อน พ่อชัดเขาว่าตู้มันเก่าคร่ำครึเต็มทน ตั้งไว้ในห้องรับแขกมันน่าเกลียด เขาก็เลยต่อตู้ใหม่ แล้วเอาหนังสือที่เขาเอามาจากนอกจัดไว้ ไปดูสิของเขาสวยเรี่ยมเทียว แต่ว่าหนังสือยังไม่เต็มตู้ พ่อชัดว่าหนังสือพ่อใหญ่มีสวยๆ เขาจะเลือกมาใส่ตู้ใหม่ด้วย แต่ยังไม่เห็นเขามาเลือก เห็นจะมัวยุ่งนั่นยุ่งนี่เลยลืม วิชัยเอนหลังพิงลูกกรงระเบียงเรือน มือลูบคางนั่งเงียบ ไม่ปริปากว่าอะไรต่อไป แต่คุณนายชื่นมีเรื่องพูดกับลูกชายอีกมาก พ่อชัดเพิ่งกลับจากประเทศอังกฤษได้แปดเดือน ชื่อเสียงกำลังหอมด้วยความรู้ที่กล่าวกันว่าใหม่ที่สุดในหมู่นายทหาร ส่วนร่างกายก็เป็นเสน่ห์แก่ตาด้วยความสวยเก๋ประเปรียว อันคำกล่าวที่น่าชื่นใจปานนี้ คุณนายชื่นย่อมไม่รู้เบื่อที่จะฟัง และพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็วันนี้ผู้ที่คุณนายจะพูดให้ฟังก็เป็นพี่ของชัดเอง ไม่ต้องสงสัยว่าจะช่วยให้การพูดออกรสยิ่งขึ้นอีก ดังนั้นต่อมาอีกไม่กี่นาทีความเครียดขรึมในดวงหน้าวิชัยก็ละลายไปทีละเล็กละน้อยด้วยกระแสความปลื้มจากตัวคุณนายดูดเอาบุตรชายพลอยปลื้มไปด้วย ราว แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา คุณนายชื่นจึงชวนบุตรไปรับประทานอาหารทั้งสองพากันเข้าในห้องที่เรียกว่าห้องกินข้าว สิ่งแรกที่กระทบตาวิชัยคือที่นอนใหญ่ที่นอนหนึ่งวางแอบอยู่ข้างฝา กระชุใบใหญ่วางอยู่เคียงที่นอนและไม้ปั่นนุ่นสามอันพิงอยู่ข้างกระชุ และยังมีกระจาดกับตะกร้าเก่าๆวางอยู่อีกสามใบ โต๊ะกินข้าวทำด้วยไม้สักขนาดแปดคนนั่งสบายเก้าอี้ทำด้วยไม้พยุงวิชัยสั่งทำจากเรือนจำจังหวัดสุรินทร์ในสมัยที่เขาเป็นผู้พิพากษาอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ทั้งสองอย่างนี้เคยตั้งอยู่ในที่เดิมแต่เก่าก่อน โต๊ะถูกคลุมด้วยผ้าชนิดหนาส่วนเก้าอี้มีปลอกผ้าคลุมอยู่เช่นเดียวกัน ไซโบฝีมือนักโทษมาจากแหล่งเดียวกันกับเก้าอี้ในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ดูค่อนข้างสกปรกและเก่ากว่ากันมากเพราะได้รับใช้เป็นที่เก็บภาชนะวางภาชนะตั้งแต่ชามจานถ้วย ตลอดเวลาจนขวดเปล่าอยู่ทุกวี่ทุกวัน ตลอดเวลาสิบปีเศษที่วิชัยต้องโยกย้ายตัวเองจากจังหวัดนี้ไปจังหวัดโน้นโดยหน้าที่ราชการ คราวใดที่เขากลับมาพักยังบ้านก็ได้พบห้องที่เรียกกันอย่างหนึ่งแล้วใช้ประโยชน์สำหรับอีกอย่างหนึ่งเสมอ เหตุฉะนั้นเขาจึงไม่รู้สึกตื่นต่อสภาวะของห้อง ที่เรียกว่าห้องกินข้าวเท่าใดนัก เป็นแต่สงสัยเล็กน้อยจึงถามมารดาว่า พ่อชัดเขาไม่ได้ใช้โต๊ะรับประทานอาหารดอกหรือครับ แรกๆเขาก็ใช้จ้ะแต่ที่หลังเขาก็ เขาไม่ค่อยจะได้กินข้าวบ้านประโยคสุดท้ายกล่าวด้วยน้ำเสียงแสดงว่าอารมณ์ไม่สู้ดีนัก ที่รับประทานอาหารสำหรับคุณนายนั้นจัดไว้บนเสื่ออ่อนตรงกับประตูที่เปิดออกทางผนังห้องวิชัยนั่งลงตรงหน้ามารดาสาวใช้เข้ามาเปิดสำรับเห็นกับข้าวล้วนแต่กับสำหรับข้าวจริงๆเช่นแกงเห็ด ลูกน้ำเลียบผัด ผักน้ำพริกวิชัยก็น่าเสียพอมารดาเงยหน้าขึ้นมองเป็นทีถามเพราะเห็นเขานั่งเฉยอยู่วิชัยก็ยิ้มเหมือนเด็กที่พยายามยิ้มเมื่อประจบผู้ใหญ่แล้วพูดอ่อยๆว่า ผมหัดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ มันอิ่มเกินไปจริงๆ พอรับประทานแล้วชักขี้เกียจ ทำอะไรไม่ได้อยากนอน อะไรคุณนายถามอย่างมืดแปดด้าน ข้าวเช้าครับ ตอบเสียงดังขึ้นกว่าเดิมผมรับประทานไม่ได้จริงๆรีบพูดต่อโดยเร็ว และเสียงอ่อนลงอีก พ่อชัดเขารับประทานอะไรเวลาเช้า ไม่เห็นเขากินอะไรนอกจากกาแฟถ้วยเดียวกับลูกไม้นิดๆหน่อยๆ พ่อใหญ่จะเอาอะไร เอาข้าวต้มหรือจะได้กินกับลูกหนำเลียบ บอกให้เขาไปต้มเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวก็ได้กิน อย่าเลยครับชักช้าเปล่าๆ ให้เขาต้มน้ำชงกาแฟถ้วยเดียวเท่านั้น สำหรับเช้าพรุ่งนี้ผมจะสั่งเขาเอง เสร็จจากบริโภคแล้วคุณนายชื่นคงอยู่ในห้องกินข้าว เราะที่นอนเก่าที่นอนหนึ่ง เพื่อรื้อนุ่นออกตากและปั่นแล้วจึงเย็บใหม่วิชัยไปเที่ยวดูบริเวณบ้านความเติบโตขึ้นแห่งต้นไม้ที่วิชัยได้จากไปเมื่อมันแรกขึ้น ทำให้พอใจมากและทำให้รู้สึกชุ่มชื่นยิ่งขึ้น เมื่อคิดถึงว่าในที่สุดตนก็ได้กลับมาสำนักภายใต้หลังคาที่ได้ให้ความร่มรื่นแก่ตนมาตั้งแต่วันแรกที่ตนได้เกิดมาในโลก จะเป็นไรไปกับเรือนครัวที่โทรมจวนจะพัง วิชัยจะซ่อมเสียใหม่ถังน้ำฝนใบใหญ่สนิมจับเกรอะกรังและทะลุรอบตัววิชัยจะขายเสียพืชพันธุ์ที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นบนถนนและบนสนามวิชัยจะถอนทิ้งรั้วสังกะสีที่ผุพังวิชัยจะเปลี่ยนเสียใหม่บ้านบ้านของบิดาบ้านของเขาเอง ในที่สุดเขาก็ได้กลับมาอยู่บ้าน วิชัยยิ้มในตาวาวด้วยความรู้สึกเป็นสุขที่ใกล้กับบ้านนี้ทางทิศตะวันตกแต่ก่อนมีโรงรถม้าสำหรับให้เช่าปลูกอยู่แขกเป็นเจ้าของรถและม้าคหบดีไทยเป็นเจ้าของที่และโรงเรือน คราวสุดท้ายที่วิชัยมาเยี่ยมบ้านเขาได้เห็นโรงเรือนและทั้งผู้เช่าซึ่งถึงจะทรุดโทรมลงกว่าเดิมมากจนเป็นที่น่าสมเพชก็ยังทำให้วิชัยเกิดความรู้สึกคล้ายได้พบเพื่อนเก่าบัดนี้โรงเรือนนั้นหายไปมีแต่เศษไม้และสังกะสีกองอยู่เกะกะ วิชัยรู้สึกใจหายมองไกลออกไปอีกประมาณยี่สิบวาจึงเห็นรากตึกเพิ่งก่อใหม่หมายตาไว้แล้ววิชัยตรงขึ้นเรือนจะกลับไปหามารดาอีกคุณแม่ครับตาแขกแก่เจ้าของรถเช่าแกไปไหนเสียแล้วคุณแม่ทราบไหมครับ ไม่ทราบจ้ะ คุณนายชื่นตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นจากที่นอนที่ตนกำลังเราะอยู่ ได้ยินว่ามีคนมาซื้อที่นั้นจากเจ้าของเดิม เขากำลังปลูกบ้านใหม่ยังไงล่ะใครนะ ที่จะมาเป็นเพื่อนบ้านใหม่ของเราชายหนุ่มปารภ เห็นเรียกกันว่าคุณแม้นคุณแม้นบางทีก็ว่าคุณเมียน แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าใครที่ไหนทั้งสองคน พ่อใหญ่จะกลับมากินข้าวกลางวันไหม เห็นจะไม่กลับครับคิดว่าออกจากกระทรวงจะเลยไปบ้านยายช้อย อยากไปเยี่ยมตาสมานเต็มที คุณแม่มีธุระจะสั่งอะไรบ้างไหมครับ ไม่มีไม่รู้จะสั่งอะไร พูดถึงผัวเมียคู่นี้แล้วแม่กลุ้มใจ ถ้าจะว่าไปละก็ แกทีเดียวเป็นเหตุ วิชัยกลืนน้ำลายมองเห็นพายุใหญ่อยู่รำไรหัวเราะหึ่ๆแล้วว่า เรื่องมันแล้วไปแล้วครับหมดเวลาที่จะแก้ไข หยุดนิดหนึ่งเป็นเชิงรอฟังคำตอบด้วยความเคารพ ครั้นคำตอบยังไม่มีมาก็รีบพูดตอบโดยเร็ว แหม นี่เห็นจะสายมากแล้วต้องรีบไปแต่งตัว พูดแล้วก็รีบลุกขึ้นและรีบออกจากห้องโดยด่วน